สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 1,000 บาทในเวลา 1 วันนะครับผมที่ผมได้รับมาเนาะก็รายการละ 100 บาทนะครับผมตรงนี้เลยนะครับนี่ครับรายการละ 100นะครับก็มีค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ 5 บาทเนาะในการเติมเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับอันนี้ทาง True Money Wallet เนี่ยเขาจ่ายเงินให้เราเองนะครับในส่วนของค่าธรรมเนียมนะรายการที่เราเติมมาก็คือรายการละ 100นะครับ10 รายการนะครับผมตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับก็สามารถทำเงินได้จริงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับมือถือ Android มือถือ iOS เนี่ยก็สามารถทำเงินได้เลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือแอป True Money Wallet ที่จะใช้ในการรับเงินนะใครที่ยังไม่มีTrue Money Wallet เนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้นะครับในส่วนของ True Money Wallet เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ True Money Wallet ก็คือแอปนี้เลยนะครับก็เป็นแอปที่มาแรงมากๆนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดมาทำกันได้นะครับผมเพราะว่ามันทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งได้รับมานะครับผมจำนวน 1,000 บาทเนาะก็คือตรงนี้นะครับผมในเวลาวันเดียวนะครับที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับเพียงแค่ 1 วันนะครับก็ได้รับเงินเลยนะครับผม 1,000 บาทนะครับก็คือรายการละ 110 รายการนะครับผมแลกไปในวันที่ 6 นะครับวันที่ 6 เดือนเมษายนนะครับผมก็ได้รับเงินในวันที่ 7 เดือนเมษายนนะครับเพียงแค่ 1 วันนะครับผมก็ได้รับเงินมาเลยนะครับในส่วนของการทำเงินฟรีตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการรับเงินเนี่ยเขาจะส่งผ่านอีเมลของเรานะครับตามที่เราได้กรอกอีเมลไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดอีเมลให้ดูนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นอีเมลนะครับผมที่ได้รับจากทางแอปเข้ามานะครับก็เขาจะส่งผ่านอีเมลเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเติมเงินไปยัง True Money Wallet นะครับซึ่งจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเติมต่อละรายการนะครับก็คือเราแลก100 บาทเนี่ยเราก็สามารถเติมเงินเข้าไปที่ True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับ100 บาทเหมือนกันนะแต่การแลก1ครั้งนะครับผมถ้าเราแลกนะครับจำนวน10รายการขึ้นไปนะครับเขาจะไม่สามารถส่งมาเป็น ฉบับเดียวได้นะครับผมเป็นอีเมลเดียวได้นะเขาจะส่งมาในส่วนของ โปรแกรม Excel นะครับหรือว่า Word Excel นะครับเขาจะส่งเข้ามาให้นะครับเราจะต้องทำการเปิดเป็นExcel ขึ้นมาแล้วเราก็เข้าไปเติมทีละรายการนะครับผมเพราะว่ารายการที่เราแลกไปเนี่ยมันทั้งหมด10รายการใช่ครับมันเยอะมากนะครับผมทางที่เนี่ยผมแนะนำให้แลกทีละรายการเนาะถ้าเราจะเติม100 บาทรายการทีละรายการเลยนะครับให้เราแลกทีละรายการนะครับเพราะว่าเขาจะส่งมาทีละรายการเลยแต่ถ้าเราแลกครั้งเดียว10ครั้งนะครับผมมันก็จะส่งเป็นในส่วนของ Excel เข้ามาเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูเนาะโอเคนะครับตรงนี้เป็นตัวอย่างสำหรับที่ผมได้ทำการแลกไปก่อนหน้านี้นะครับรายการละ100ใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเราแลกทีละรายการครับรายการละ100เนี่ยมันจะส่งมาเป็นอีเมลแบบนี้เลยนะครับทีละรายการเลยเนาะแต่ถ้าเราจะแลกในครั้งเดียวนะครับ50รายการหรือว่า10ครั้งเนี่ยมันก็จะส่งเป็น Word ของ Excel เข้ามาให้เราเข้าไปที่ Excel แล้วเราก็ไป กดลิงก์แล้วก็เติมนะครับหรือจะไปคัดลอกลิงก์แล้วก็มาวางแล้วก็เติมซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรม Excel ในมือถือนะครับถ้าใครมีคอมก็อาจจะเปิดบนคอมก็ได้เนาะแต่ถ้าในมือถือค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับในมือถือเนี่ยผมแนะนำให้เราแลกทีละรายการนะครับผมแลกทีละรายการแบบไหนนะครับนี่เห็นไหมอย่างเช่นวันที่29เนี่ยผมก็แลกทีละรายการเนาะเนี่ยทีละ1ทีละ1ทีละ1นะครับผมในการแลกนะครับแต่ผมลองทดลองดูเนาะก็คือเมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือผมแลกไปที่ 4,800 นะครับครั้งเดียวนะ48 ครั้งในการแลกนะผมก็ไปนั่งเติมค่อนข้างเยอะเลยนะกว่าจะเติมเสร็จนะครับเพราะว่ามันส่งมาเป็นไฟล์ Excel นะครับให้เราไปกดเปิดแล้วก็เติมนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้วันที่6นะครับผมก็ได้แลกไปอีก10รายการนะครับผมก็คือ 1,000 บาทนะครับผมถามว่ามันได้จริงไหมมันก็ได้จริงนะครับแต่เราจะเสียเวลาเติมนะครับเพราะว่ารายการเติมเนี่ยมันเยอะนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการเติมได้นะครับหรือว่าขั้นตอนวิธีการสมัครได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการเล่นของแอปนี้นะครับผมไม่ยากเลยนะครับช่องทางที่เราจะได้รับเงินเยอะสุดเนี่ยก็คือการแนะนำเพื่อนเนาะสำหรับใครที่คอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาไม่แนะนำเพื่อนเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่เราก็ถ้าเราอยากได้เงินเยอะอยากได้เงินเร็ว100บาท200บาท 1,000 บาทต่อวันนะครับคุณก็จะต้องไปแนะนำเพื่อนนะครับผมเพราะว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้รับเร็วที่สุดนะครับวิธีการเล่นนะครับผมก็ดูในกรอบนี้นะครับผมอันแรกนะครับดาวเทียมเนาะดาวเทียมตรงนี้จะเป็นในส่วนของการกดรับดาวนะครับทุก1ชั่วโมงนะครับผมก็ถ้าเราอยากได้รับเยอะที่สุดนะครับก็คือเราจะต้องอัปเกรดนะครับอัปเกรดระดับหรือว่าเลเวลนะครับผมอัปเกรดมาเป็นระดับ2ละแต่ถ้าเราเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นระดับ1นะครับผมต่อไปกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างขวามือนะครับตรงนี้เราสามารถกดรับชิ้นส่วนดาวเคราะห์ต่างๆได้นะครับทุกวันนะครับวันละสามารถกดรับได้ทุก1ชั่วโมงนะครับเหมือนกันนะในส่วนของอันบนเนาะเราก็กดไปนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็กดได้ทุกวันนะครับผมทุก1ชั่วโมงนั่นเองในการกดนะครับสำหรับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าในการเก็บชิ้นส่วนหรือว่าวัสดุของเราจากการเล่นเกมหรือว่าจากการไปสำรวจดาวเคราะห์นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเมนูสำรวจตรงนี้นะการสำรวจนะครับผมก็เป็นการเล่นเกมสำรวจดาวเคราะห์นั่นเองการที่เรากดเข้าไปเนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์ขึ้นมานะครับให้เราจิ้มเร็วๆเลยนะครับจิ้มเร็วๆนะมันจะได้ชิ้นส่วนเยอะมากนะครับผมแล้วก็เอาชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยไปขายนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมได้รับชิ้นส่วนมาแล้วเนี่ยเราก็กดตกลงนะครับเราสามารถเก็บสะสมได้นะแล้วก็เอาไปขายเป็นดาวได้นะทุกคนต่อไปนะครับตรงนี้จะมีจำนวนครั้งในการเล่นนะครับก็เหลืออีก5ครั้งนะครับมันจะเล่นได้ทั้งหมด6ครั้งเนาะพอเราเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังก็คือ10นาทีในการรีเซ็ต1ครั้งในการเล่นนะครับผมต่อไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเปิดประตูออกเดินทางนะครับในส่วนของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะครับเราสามารถไปดูได้นะครับผมไปกดรับได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมสถานีอวกาศนะครับกดเข้าไปนะตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของห้องปฏิบัติการนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาเนาะห้องปฏิบัติการฟอสซิลนะครับตรงนี้รอดำเนินการนะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมคิดว่าน่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะเพราะว่ามันยังเป็นแอปใหม่นะครับต้องรอการอัปเดตทางแอปค่อนข้างเยอะเลยนะครับต่อไปห้องปฏิบัติการวัสดุนะครับตรงนี้เราสามารถมาอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนดาวเคราะห์ได้นั่นเองนะครับต่อไปดัดแปลงยานอวกาศนะครับผม การดัดแปลงยานอวกาศเนี่ยก็คือการอัปเกรดระดับนะครับในส่วนของดาวเทียมนะครับแล้วก็กล่องนะครับผมแล้วก็กระเป๋านะครับหรือว่ายานดาวเทียมของเรานั่นเองครับผมเราสามารถติดตั้งได้เนาะเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับต่อไปเป็นร้านค้านะครับผมในส่วนของร้านค้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อระดับนะครับในส่วนของแต่ละ ชิ้นส่วนของเราได้เนาะอย่างเช่นการอัปเกรดดาวเทียมเนี่ยเราจะต้องเสียดาวนะครับอยู่ที่ 10,000 ดวงแล้วก็พื้นที่นะครับ 2,000 นะครับกาแล็กซี่อยู่ที่ 50,000 นะครับก็เสียดาวค่อนข้างเยอะนะถ้าเรามีดาวไม่เยอะเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เราอัปเกรดระดับเนาะเพราะว่าดาวเนี่ยมันจะเป็นในการแลกเปลี่ยนนะครับผมต่อไปนะครับผมพื้นที่จัดเก็บนะครับพื้นที่จัดเก็บตรงนี้นะครับก็เป็นการเก็บชิ้นส่วนของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับเราสามารถอัปเกรดพื้นที่จัดเก็บของเราได้เนาะในแต่ละระดับนะครับเพื่อที่จะเก็บชิ้นส่วนได้มากขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลยนะต่อไปเป็นร้านค้านะครับผมสำหรับร้านค้าตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถขายชิ้นส่วนที่เราไปสำรวจดาวเคราะห์มาได้นะตรงนี้ผมมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะวิธีการขายเราก็กดขายนะครับถ้าเรามีเยอะเรากดบวกเข้าไปเนาะนี่ครับบวกเข้าไปทั้งหมดเลยแล้วเราก็กดขายนะครับดาวเนี่ยมันก็จะขึ้นไปรวมอยู่ที่ด้านบนขวามือของเรานะครับผมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แล้วก็วิธีการขายนะครับนี่ครับเราก็เอามาขายได้นะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเป็นดาวนะครับผมต่อไปนะครับผมวิธีการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเชิญเพื่อนเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของดาวเนาะกดไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าบัญชีนะจากนั้นนะครับผมให้เรามาลงทะเบียนตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนเนาะซึ่งผมได้สอนขั้นตอนแล้วก็วิธีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันเป็นภาษาไทยนะครับเขาจะมีข้อทั้งหมด5ข้อนะครับให้เราอ่านแล้วเราก็ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกแค่นั้นเองสำหรับข้อสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เราใส่ช่องทางของ YouTube ของเรานะครับเราก็เข้าไปที่หน้าช่อง YouTube ของเราแล้วเราก็ไปคัดลอกลิงก์มาแล้วก็เอามาใส่แค่นั้นเองนะครับผมหรือจะดูในคลิปที่ผมสอนไปก็ได้นะครับผมพอเราลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมี กรอบสีแดงนะครับที่เป็นรูปหัวใจขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับให้เรานะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ติ๊กถูกนะครับเหมือนกับการลงทะเบียนเมื่อกี้เลยเนาะแล้วเราก็กดยอมรับนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของรหัสโค้ดนะครับผมที่จะเอาไว้ใช้ในการแนะนำเพื่อนนะเราสามารถเอารหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ 10,000 ดาวต่อ 1 คนถ้ามีคนใส่รหัสโค้ดให้เรานะครับคุณก็สามารถไปแนะนำต่อได้ถ้าคุณอยากได้100 บาทต่อวันหรือว่า 1,000 บาทต่อวันเนี่ยคุณก็ต้องไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับผมถ้าอยากมี100 บาทต่อวันคุณจะต้องแนะนำเพื่อนให้ได้26 คนต่อ 1 วันนะครับถึงจะได้รับ100 บาทเพราะว่าการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่ 250,000 ในการแลกเปลี่ยน1 ครั้งนะครับผมพอเราแนะนำเพื่อนได้แล้วนะครับเราจะต้องมากดรับคะแนนตรงนี้นะคะแนนมันจะขึ้นตรงนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นทันทีนะเราจะต้องมากดเก็บคะแนนด้วยนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับพอเรามีคะแนนแล้วนะครับเราอยากจะถอนเงินเราก็กดไปที่รูปกระเป๋าสีส้มนะครับกดเข้าไปนะแล้วก็มาดูที่ True Money Wallet นะครับขั้นต่ำการแลกเนี่ยอยู่ที่ โอเคนะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับก็คุณจะต้องมีคะแนนหรือว่าดาวเนี่ยจำนวน 259,761 ดาวนะครับในการแลก True Money Wallet 100 บาทนะครับนี่ครับก็ตามนี้เนาะเขาจะให้เราใส่อีเมลนะครับในการรับรางวัลนะครับแล้วก็กรอกอีเมลนะครับอีเมลไหนก็ได้นะครับที่เราสามารถเข้าไปที่อีเมลของเราได้เพื่อที่จะเช็คของรางวัลที่เขาส่งมานะครับแล้วเราก็สามารถเติมเงินผ่านอีเมลของเราได้เลยนะครับขั้นตอนการเติมผมก็ได้สอนไปแล้วนะว่าต้องเติมแบบไหนอย่างไรมันไม่ยากนะครับผมลองเข้าไปดูได้เนาะในส่วนของคลิปรีวิวนะครับในส่วนของแอปนี้ก็เป็นแอปมาแรงแล้วก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะรีบเข้ามาทำนะครับโอเคนะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ